ทุกท่านที่อยู่ในธุรกิจผลิตคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าการวางแผนจัดซื้อและก็การใช้วัตถุดิบเพื่อการผลิตเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ช่วยให้สามารถผลิตสินค้าได้ตรงตามเป้า demand ที่วางไว้ แล้วก็เก็บต้นทุนทั้งทางตรง แล้วก็ทางอ้อมได้ แน่นอนว่าขั้นตอนนี้เนี่ยครับจะเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเมื่อธุรกิจของคุณเริ่มขยายตัว และ Excel Spreadsheet อาจจะเอาไม่อยู่แล้ว วันนี้ Toolscape จะพาทุกท่านมารู้จักกับประเภทซอฟต์แวร์ MRP นะครับที่เอาไว้จัดการการวางแผนวัตถุดิบเพื่อการผลิตกันครับ MRP นะครับย่อมาจากคำว่า Material Requirements Planning หรือถ้าเราจะแปลตรงตัวกันนะครับก็คือซอฟต์แวร์วางแผนความต้องการวัตถุดิบ ซึ่ง MRP ก็มักจะเป็นซอฟต์แวร์เฉพาะทางตัวแรกๆนะครับที่ธุรกิจในอุตสาหกรรมการผลิตต้องหามาใช้งานรองจากซอฟต์แวร์หลักอย่าง ERP ครับ MRP ถูกใช้ในการวางแผนซื้อวัตถุดิบเพื่อการผลิตสินค้านะครับ โดยระบบจะตรวจสอบความต้องการวัตถุดิบจาก 3 ส่วนด้วยกันครับ 1. ออเดอร์การขาย ในกรณีที่เราต้องการจะผลิตสินค้าเพื่อ Made to Order ว่ามีการขายสินค้ารายการไหนไปบ้าง ที่จะต้องทำการซื้อสินค้ารายการนั้นๆ หรือว่าวัตถุดิบเพื่อการผลิตสินค้ารายการนั้นๆ ให้เพียงพอนะครับ 2. ออเดอร์การสั่งผลิต ในกรณีที่เราต้องการจะผลิตสินค้าเพื่อ Made to Stock นะครับ แล้วก็ทราบจำนวนแน่ชัดแล้วว่าจะผลิตสินค้าตัวใดเท่าไหร่ ตามที่ได้มีการ forecast demand เอาไว้ 3. คลังสินค้าคงเหลือ เพราะการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาใหม่ทั้งหมดโดยไม่ตรวจสอบสินค้าหรือว่าวัตถุดิบคงเหลือในคลังก่อนก็คงจะฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลใช่ไหมล่ะครับ โดยเราจะใช้การตั้งค่าจุดสั่งซื้อใหม่นะครับหรือว่า replenishment point นะครับหรือว่าบางท่านอาจจะใช้ minimum maximum stock หรือว่า safety stock ในการจัดการ เพื่อให้ MRP ทราบว่าเมื่อสินค้า A ถึงระดับ replenishment point แล้วนะครับ MRP ก็จะทำการคำนวณว่าต้องมีการสั่งซื้อวัตถุดิบหรือสินค้านั้นเข้ามาเพิ่มเท่าไหร่นะครับจึงจะตรงกับ safety stock หรือว่าระดับ max stock ตามที่เราตั้งค่าไว้ครับ MRP มีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภทนะครับ ได้แก่ MRP 1 แล้วก็ MRP 2 โดย MRP 1 หรือที่รู้จักกันในนามของ Material Requirements Planning นะครับ ใช้ข้อมูลจากการวางแผนวัตถุดิบจากคลังสินค้าและก็ออเดอร์การผลิตนะครับ โดยคำนวณผ่านสูตรการผลิตหรือที่เราเรียกว่า BOM หรือ Bill of Materials และ 2 ครับ MRP 2 หรือที่รู้จักกันในนามของ Manufacturing Resources Planning คล้ายกับ MRP 1 แต่ว่าจะเพิ่มความสามารถในส่วนของการ forecast demand ของสินค้าตัวนั้นๆ และบางตัวก็มีความสามารถในการนำ capacity หรือว่ากำลังการผลิตของเครื่องจักรเข้ามาเป็นหนึ่งในปัจจัยการคำนวณด้วยครับ MRP เหมาะกับธุรกิจที่มีการผลิตในปริมาณมากๆนะครับ โดยเฉพาะในธุรกิจที่มีขั้นตอนการผลิตสินค้าที่มีความซับซ้อนนะครับ จนการประเมินวัตถุดิบที่ต้องซื้อด้วยวิธีการแบบแมนนวลเนี่ยเอาไม่อยู่แล้ว เช่น ธุรกิจผลิตอาหารและเครื่องดื่มขนาดใหญ่นะครับ ธุรกิจผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ รวมไปถึงธุรกิจผลิตชิ้นส่วนเครื่องยนต์เครื่องจักรต่างๆครับ อย่างไรก็ตามครับธุรกิจซื้อมาขายไปหรือว่า trading ที่มีอัตราการหมุนเวียนสินค้าสูงมากๆ จนไม่สามารถประเมินด้วยวิธีการแบบ manual ได้ บางรายก็มีการนำ MRP เข้ามาใช้เพื่อจัดการการซื้อสินค้าด้วยเช่นกันครับ และนี่คือตัวอย่างผู้ให้บริการ MRP ที่ Toolscape นำมาฝากกันในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เราหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจ MRP ในเบื้องต้นกันบ้างแล้วนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Toolscape นะครับ เพื่อติดตามคอนเทนต์ด้าน Digital Transformation ดีๆ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ